แมท สงกรานต์ ขึ้นศาล เผชิญหน้าคู่กรณี นัดไต่สวนมูลฟ้องคดีแรก เมื่อวันนี้ครับจากกรณีศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องรายแรกคดีหมิ่นประมาทนางสาวภีรนีย์คงไทยนางเอกชื่อดังครับฟ้องหมิ่นประมาทรายแรกโดยแมท ภีรนีย์พร้อมด้วยหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ครับเดินทางมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดไต่สวนครั้งแรกครับทางนี้นางเอกสาวสุดทนครับฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดหลังจากในช่วงสองปีที่ผ่านมานั้นครับมีผู้ใช้โซเชียลเข้ามาใช้ถ้อยคำรุนแรงจนได้รับความเสียหายทั้งผลกระทบกับครอบครัวหน้าที่การงานโดยมีทนายนิด้า ศรันยาหวังสุขเจริญนั้นครับเป็นทนายความโดยสาวแมทนั้นได้กล่าวเพียงคร่าวๆว่าที่ผ่านมาแมทเองก็ไม่เคยพูดถึงความตั้งใจเลยนะคะแต่วันนี้ก็ต้องขออนุญาตแถลงให้ทุกคนที่รอดูรอฟังได้เข้าใจว่าจริงๆเราก็มีเจตนาคืออยากให้เป็นบรรทัดฐานมากกว่าและต้องการอย่างเดียวก็คือต้องการพิสูจน์ให้เห็นความจริงว่าสิ่งที่มันเป็นข่าวที่ผ่านมาตลอดสองปีมันไม่มีความจริงเลยแม้แต่น้อยเราเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอดเราจึงอยากได้ความเป็นธรรมบ้างก็เท่านั้นเองว่าเรื่องจริงมันคืออะไรแมท ภีรนีย์นะครับยังกล่าวต่ออีกว่าวันนี้ก็ได้มาเจอกับน้องครั้งแรกเหมือนกันค่ะแต่จริงๆน้องเคยโทรมาหาคุณแม่หลายทีแล้วโทรมาหาพี่ทนายนิด้าด้วยเช่นกันก็ในส่วนที่มีข่าวออกไปเราก็เรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทอันนี้พูดง่ายๆบ้านๆจากใจเลยนะคะก็คือเราอยากเรียกให้มันสมกับชื่อเสียงการศึกษาหน้าที่การงานทางสังคมที่ได้สูญเสียไปมาโดยตลอดแต่ก็อย่างที่บอกว่าคงไม่ได้ถึงขนาดนั้นเราเองก็เห็นใจน้องเขาเช่นกันเพราะคงไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของน้องเขาได้เท่าแมทสิ่งที่น้องเขาเจอตอนนี้ไม่ว่าจะเจ็บปวดทางด้านไหนแมทเองก็เคยผ่านมาแล้วสาวแมทนะครับพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้มันผ่านกระบวนการศาลให้มันเป็นจริงเป็นจังเพื่อที่จะได้เป็นการสร้างบรรทัดฐานขึ้นมาใหม่โอเคค่ะเราเป็นดารานักแสดงก็จริงเราจำเป็นต้องยอมรับกับคำวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าเราก็อยากให้มันอยู่บนฐานพื้นความเป็นจริงเช่นกันอย่าเชื่อข่าวหรืออย่าพูดคุยด่าทอกันให้มันเสียหายหรือสนุกปากอย่างที่มันเกิดขึ้นกับแมทแมทเชื่อว่าทุกคนเห็นชัดอยู่แล้วว่ามันกระทบมากแค่ไหนค่ะสาวแมท ภีรนีย์คงไทยกล่าวทิ้งท้ายครับอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ